ทุกคนดูสิ ลูกฝรั่งร่วงเต็มเลย ไม่มีใครกิน แม้แต่ไก่ยังไม่ชอบกิน ตอนนี้เราจะพาทุกคนมาดูลูกฝรั่งใกล้ๆ จะถ่ายให้ทุกคนดูลูกมันใหญ่มากเลย เสียดายที่ไม่มีใครกิน เดี๋ยวนี่ คงไม่หักหรอกใช่ไหม ดูสิ แมลงวันทองมันชอบมาเจาะอ่ะ ทุกคน ดูฝรั่งลูกใหญ่ๆ มันเป็นฝรั่งบ้านนะ มันก็ถือแบบนี้ถือว่าใหญ่มากแล้วแหละ อุ้ย ร่วงหล่นเข้าไปแล้ว โห ทุกคน ดูนี่ มีลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้ใหญ่มาก มันจะหักไหม เดี๋ยวก็เหมือนตอนนั้นที่เราขึ้นไปถ่ายมะม่วงแล้วกิ่งมะม่วงก็หัก เศร้าใจจริงๆ นี่ไง ขนาดเล็กก็มีนะ นี่ แต่ลูกนี้ผิวสวยจัง แต่ฝรั่งพวกนี้กินไปมันก็จะมีทั้งวิตามินซีและก็โปรตีนซึ่งมาจากหนอน แต่ลูกเนี้ยน่ากินอยู่ไม่สุกมาก เพิ่งจะเริ่มเหลืองเนื้อกำลังแข็งอยู่ นี่แหละแค่จะมารีวิวต้นฝรั่งบ้าน ฝรั่งบ้านของเรา ต้นไม่ค่อยสูงมากหรอก แค่นี้เอง กิ่งก็ไม่ใหญ่ด้วย เลยกังวลว่ามันจะหักไหม แต่รู้สึกว่าฝรั่งนี่ไม้มันจะเหนียวอ่ะ เขาเรียกว่าเหนียวเหรอ เหมือนแข็งแรงเนี่ยดู แข็งแรงกว่าไม้อย่างอื่นเลย คล้ายๆยูคาลิปตัสเลยเนี่ย ไปละ แอบมองไก่จากข้างบน ดูนี่ ไก่มาหากิน มาหากิน ทำไมไม่กินฝรั่งเลย ดูนี่ พอ แค่นี้แหละ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เป็ดก็อยู่ด้วยเหรอเนี่ย ไปละ มาส่องไก่